คนทั้งโลกเห็นชัดสหรัฐเริ่มวิตกเทคโนโลยีด้อยกว่ารัสเซียและจีน หลังจรวดพังเละแถมโดนจีนตัดหน้าปล่อยจรวดสู่อวกาศ ล่าสุดในวันที่ 3 กันยายน 2565 ทางด้านของเพจสาธารณะ World Update ได้มีการเปิดเผยถึงสถานการณ์ในขณะที่ทางด้านของมหาอำนาจกำลังแข่งขันกันในเรื่องของเทคโนโลยีอวกาศ ซึ่งมีการเปิดเผยว่าจีนและรัสเซียกำลังล้ำหน้าสหรัฐไปอย่างมาก โดยมีรายละเอียดว่าสหรัฐจิตตกอยากไปดวงจันทร์กับเขาสักครั้งในชีวิต แต่เครื่องยนต์จรวดพังอีกแล้ววันที่ 3 กันยายน 2022 ช่วงเช้าตรู่ องค์การอวกาศจีน CMSA สร้างความกดดันให้สหรัฐอย่างถึงที่สุดในการแข่งขันทางเทคโนโลยีอวกาศ จีนโชว์เหนือตัดหน้าสหรัฐไม่กี่ชั่วโมง โดยการปล่อยจรวดขนส่ง Long March 4C ที่ส่งดาวเทียมเยาการ 3302 จากจิวชวน Satellite Launch Center ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของจีนดาวเทียมดังกล่าวเข้าสู่วงโคจรที่กำหนดไว้ประสบความสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ใช้สำหรับการทดลองทางวิทยาศาสตร์ การสำรวจทรัพยากรดิน การประเมินผลผลิตพืชผล และการป้องกันการบรรเทาสาธารณภัย ถือเป็นเที่ยวบินออกนอกโลกรอบที่ 435 สำหรับจรวดขนส่งชุดนี้ ทำให้ในวันเดียวกันองค์การนาซาสหรัฐเครียดจัดพยายามที่จะปล่อยยานอาร์เทมิส 1 อีกครั้ง โดยพยายามที่จะเร่งแก้ไขการรั่วไหลของเชื้อเพลิง และเซ็นเซอร์เครื่องยนต์ที่ไม่เสถียร คุยโวว่าเครื่องยนต์หลัก RS-25 ผลิตโดยบริษัท Boeing เป็นจรวดที่ทรงพลังที่สุดที่เคยสร้างโดยนาซาส่วนบนยอดจรวดคือแคปซูลลูกเรือโอไรออนที่มีหุ่นคล้ายมนุษย์ ติดเซ็นเซอร์ทดสอบ 3 ตัวผลิตโดยบริษัท Lockheed Martin เป็นความพยายามครั้งแรกของนาซานับตั้งแต่โครงการอพอลโลเมื่อ 50 ปีที่แล้ว ครั้งนี้มีแผนที่จะส่งยานออกนอกโลกเข้าไปใกล้ดวงจันทร์ราว 60 ไมล์และอยู่เหนือดวงจันทร์ 40,000 ไมล์เมื่อโคจรไปด้านมืดตรงข้ามโลก แล้ววนมาตกเก๋ๆในมหาสมุทรแปซิฟิกนอกชายฝั่งของซานดิเอโกสหรัฐ แต่แล้วเมื่อระบบควบคุมปล่อยยานได้ออกคำสั่งให้ดำเนินการโหลดเชื้อเพลิงไฮโดรเจนเหลวและออกซิเจน 760,000 แกลลอนบรรจุลงในถัง Space Launch System หรือว่า SLS วิศวกรของ NASA กลับยังพบการรั่วไหลของไฮโดรเจนเหลวตลอดเวลา แม้จะปิดวาล์วที่ใช้ในการเติมและระบายออกจากนั้นก็เพิ่มแรงกดดันบนท่อถ่ายเทพื้น โดยได้มีการใช้ฮีเลียมเพื่อพยายามปิดผนึกการรั่วไหลที่เกิดขึ้น โดยติดตั้งซีลในช่องปลดอย่างรวดเร็วที่ตรวจพบรอยรั่ว ซึ่งก็เอาไม่อยู่ เป็นการรั่วไหลที่แตกต่างจากที่เคยเกิดขึ้นก่อนทำให้ท้อแท้ใจที่เทคโนโลยีอวกาศของสหรัฐด้อยกว่าของรัสเซียและจีนอย่างเห็นได้ชัด ความฝันที่จะมีการส่งมนุษย์อวกาศไปเหยียบดวงจันทร์ด้วยยานอาร์เทมิส 3 ในอนาคตอีก 3 ปี ก็คงจะริบหรี่ลงในคนรุ่นนี้ ล่าสุดองค์การนาซาสหรัฐตัดสินใจประกาศชัยชนะอย่างยิ่งใหญ่ในโครงการอาร์เทมิส 1 ขนาดมหึมาที่มีมูลค่า 4,100 ล้านดอลลาร์ว่ายกเลิกปล่อยยาน ในภารกิจทดสอบที่ไม่กล้าส่งมนุษย์อวกาศไปดวงจันทร์เนื่องจากปัญหาทางเทคนิคนับเป็นครั้งที่ 2 ในรอบสัปดาห์ที่สหรัฐล้มเหลวจากระบบเครื่องยนต์ของจรวด โดยมีกำหนดที่จะทำการปล่อยจรวดครั้งต่อไปในวันที่ 5-6 กันยายน ถ้าล้มเหลวอีกก็จะต้องเลื่อนไปเป็นวันที่ 19 กันยายน 2022 และก็เลื่อนต่อไปเรื่อยๆ สหรัฐพยายามไปดวงจันทร์ขนยานอีเกิลกล้องถ่ายภาพ รถไฟฟ้าโรเวอร์อีก 3 คัน ยุคยานอพอลโลเมื่อ 50 ปีที่แล้วเอาไปหย่อนทิ้งหลักฐานบนผิวดวงจันทร์ ก่อนที่จีนจะขนพลเมืองไปจัดงานตรุษจีนแห่มังกรให้ได้ สู้ต่อไปชนะรั้งท้ายจีนแน่นอน
พิเศษครับท่านผู้ชมสำหรับทุเรียน Lover นะครับอันนี้แบบแกะเนื้อเนี่ยทุเรียนก้านยาวเกรดพรีเมียมนะครับแกะพร้อมทานหวานอร่อย 1 กิโลกรัมครับ 2,099 บาท ซื้อ 2 กิโลกรัมนะครับลดทันที 100 บาทส่งฟรีกันไปเลยครับ อีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับทุเรียนแกะเนื้อพร้อมทานนะครับหมอนทองปราจีนเกรดพรีเมียม เนื้อสีเหลืองแห้งเนียนนะหอมมัน 1 กิโลกรัม 1,299 บาท 2 กิโลกรัมลดไปเลยเท่าไหร่ 50 บาท ส่งฟรีไหมส่งฟรี ถ้าท่านผู้ชมอยากได้ทุเรียนแบบยกลูกนะครับ อันนี้มาเลยครับ ทุเรียนหลงลับแลนะครับ จากที่ไหน อุตรดิตถ์ อุตรดิตถ์ครับ ทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองนะครับ จากอำเภอลับแล นี่มันเริ่มเลย 1.5 กิโลกรัมนะครับ ไม่มีเสี้ยนเนื้อละเอียดนะครับ กลิ่นหอมดอกไม้ป่าอ่อนๆ รสชาติหวานมันนะครับ มาตรฐาน GI นะครับเนี่ยซึ่งได้รับการจดทะเบียนว่าเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ของอุตรดิตถ์นะครับ1ลูก 1.5 กิโลครับ 999 บาท 1,000 ทอนบาทหนึ่งแต่ถ้าซื้อ 2 ลูกลดไปเลย 100 บาทครับ